THE STATES TIMES PODCAST เรื่องดีฟังเพลิน
Time to know. สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของรายการ Time to Know ถึงเวลาต้องรู้กับออตโตวสันต์แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ เป็นความรู้ที่อยากจะบอกไปถึงประชาชนมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับทนายบอลครับ หรือว่า ทนายณัฐนันท์กัลยาศิรินะครับ
สวัสดีครับพี่ออโต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทนายบอลครับ
ครับผม
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ประชาชนแล้วก็ผู้คนทั่วไปเนี่ยอยากรู้นะ
ครับ
ในภาวะเรื่องของการเมืองในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่คนถามครับว่า ยุบสภาเนี่ยคืออะไร และทำไมต้องยุบสภา
ครับ
ในฐานะที่ทนายบอลก็อยู่ในด้านกฎหมายมายาวนานนะ
ครับ
น่าจะอธิบายข้อสงสัยตรงนี้ให้ประชาชนได้ทราบได้ครับ
ได้ครับ ผมอาจจะขออนุญาตอธิบายในภาพรวมนิดหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยนะครับ
ครับ
มันไม่ได้มีแค่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับจริงๆสิ่งสำคัญของประชาธิปไตยเนี่ยมันคือการ แยกอำนาจนะครับและมีการตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะครับ keyword คือคำนี้ตรวจสอบถ่วงดุลนะครับ ในของเราเนี่ยเราไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับแต่เราเลือกสสนะครับสสเขตสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
แล้วเมื่อได้เป็นสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย สภาผู้แทนราษฎรนี้แหละครับ ที่ไปเลือกนายกรัฐมนตรี
อืม
เราเรียกหลักการนี้ว่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
อยู่ได้ด้วยความไว้วางใจของสภาผู้แทนราษฎร
อื
นะครับ
ม
ที่เราจะเห็นว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั่นคือแปลว่าสภาผู้แทนราษฎรเริ่มที่จะตั้งข้อสังเกตแล้ว
ครับ
ว่านายกคุณเหมาะสมที่จะอยู่ไหมนะครับเมื่อมีการอภิปรายนี่คืออาวุธของฝ่ายค้าน
อืม ครับ
นะครับ ก็จะมีการลงมติ ว่านายกควรจะอยู่ต่อหรือควรจะต้องออก
อา
ถ้าสภาผู้แทนราษฎรไม่ไว้วางใจนายกจะพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
นั่นคือ อาวุธของฝ่ายค้านในขณะเดียวกันฝ่ายบริหารนะครับที่มีหน้าที่บริหารประเทศเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนเลือกรัฐมนตรีแต่ละคนเป็นอำนาจนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
รวมกันเป็นคณะรัฐมนตรี
อืม
และอำนาจที่สำคัญของนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือการยุบสภา
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าสภาผู้แทนราษฎรงอแงเยอะ จะออกกฎหมายแต่ละทีก็มีการต่อรองเยอะไม่ให้ความร่วมมือหรืออะไรก็ตามที่มีการขัดขวางการทำงานของรัฐบาลเยอะเกินไป
อา อะฮะ ครับ
อาวุธสำคัญของนายกรัฐมนตรีก็คือยุบสภา
อืม
มันก็เลยเป็นการตรวจสอบถ่วงดุล
อืม
ไม่ให้ใครมีอำนาจมากเกินไปสภาผู้แทนราษฎร จะเหนือกว่านายกรัฐมนตรีจะมา โน่นนี่นั่นมากนายกบอกถ้างั้นผมยุบสภานะคุณไปวัดดวงเอาว่าประชาชนจะเลือกคุณกลับมาไหม
อืม ครับ
นี่แหละครับการยุบสภา
แล้วอะไรจะเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การยุบสภาบ้าง
ครับโดยจริงๆโดยสาเหตุหลักของการยุบสภาก็คือว่า สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยกับฝ่ายบริหารเนี่ยทำงานกันไม่ได้จริง
อ๋อ
ไม่ให้ความร่วมมือ
ที่ผ่านมานี้บ้านเราจะมียุบสภาเยอะเนาะ
บ้านเรายุบสภาเยอะแต่ว่าบ้านเราอาจจะยุบสภาด้วยเหตุอื่
ใช่ อา
นซึ่ง
ครับ
อาจจะไม่สอดคล้องกับหลักการเท่าไหร่เช่น ที่เราเคยเห็นยุบสภาหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อา
อันนี้ไม่ความจริงผิดหลักการ
ครับ
ความจริงแล้วเนี่ยมันคือกรณีที่ฝ่ายบริหารเนี่ยควบคุมเสียงข้างมากในสภาไม่ค่อยได้ละ
อืม
จะออกกฎหมายก็ไม่ได้จะทำโน่นทำนี่ก็ไม่ได้ มันก็เลย หึ่มๆกันนะครับนายกบอกถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือมากๆ
ครับ
ไปให้ประชาชนตัดสินใจอีกรอบแล้วกัน
อืม อืม
มันก็เลยพอจะอยู่กันได้ด้วยอำนาจที่มัน สมดุลกันครับ
ต้องมีการถ่วงดุลกัน
ต้องมีการถ่วงดุลกันนี่คือหัวใจ
บางทีก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ มีการเรื่องของตั้งรัฐบาลไม่ได้อะไรต่ออะไรนี่คือก็จะเป็นเหตุผลที่จะ
ครับครับ
นำไปสู่ของการยุบสภาได้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่มันจะตั้งรัฐบาลไปแล้ว และมีนายกรัฐมนตรีแล้วอำนาจในการยุบสภา
อ๋อ
ก็คือนายกต้องเป็นคน ทูลเกล้า
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าหมายความว่าถ้าฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลทำงานด้วยกันแล้วเกิดปัญหา
เกิดปัญหา
เดินต่อไปไม่ได้
เดดล็อกออกกฎหมายอะไรก็ไม่ได้เกิดผลเสียผลกระทบกับประชาชนมัวแต่ทะเลาะกันนายกบอกงั้นก็ยุบ
อืม อะฮะ
ให้ประชาชนตัดสินแล้วประชาชนจะต้องเป็นคนดูว่า ฝ่ายค้านเนี่ยงอแงเกินไปไหม
อา
ไปขัดขวางรัฐบาลเกินไปไหมหรือว่ารัฐบาลทำงานไม่ดีจริงๆแล้วเขาต้องการเพียงตรวจสอบแล้วก็โยนเกมกลับไปให้ประชาชนตัดสินว่าครั้งหน้าคุณอยากจะเทคะแนนให้ใคร
อา ครับ
ให้ใครมาเป็นเสียงข้างมากที่มีอำนาจในการตั้งรัฐบาล
ครับ
คือการตรวจสอบถ่วงดุล
เราวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของการยุบสภาได้ไหมครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง
จริงๆก็คืออำนาจในการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่ประชาชนนะครับ
ครับ
ที่ผมบอกไปเลยก็คือว่าการยุบสภาโดยสาระสำคัญเนี่ยคือมันทำงานไม่ได้แล้ว แล้วถ้านายกขู่จะยุบเนี่ยถ้าฝ่ายค้านคิดสักนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าฉันงอแงเกินไปประชาชนคงไม่เลือกฉันกลับมาให้ความร่วมมือสักหน่อย
อืม อ
มันก็จะทำงานต่อไปได้หรือถ้าฝ่ายค้านเห็นว่าไม่ไหวจริงๆคุณไม่ควรทำงานต่อแล้วผมจะค้านอยู่อย่างนี้แหละ
ื ม อืม อืมๆ
แล้วพอยุบสภาเดี๋ยวประชาชนต้องเลือกผม
อา
อันนี้แหละมันถึงจะนำไปสู่เงื่อนไขพอมันติดเดดล็อก ถ้านายก ประเมินว่ายุบสภาแล้วโอกาสที่ตัวเองจะกลับมามันก็เป็นไปได้
นะฮะ
ที่จะมีการยุบครับ
ก็เป็นเครื่องมือหนึ่ง
เป็นเครื่องมือที่สำคัญ
ของที่สำคัญของประชาธิปไตย
ใช่ของฝ่ายบริหาร
อ๋อซึ่งต่างประเทศเขาก็มี
ครับ ทำกันปกติ
อ๋อที่อังกฤษอะไรก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ เป็นแบบนี้ครับครับ
อ๋อ
ในระบบรัฐสภาเป็นแบบนี้
ในระบบรัฐสภาแล้วมันต่างกับการที่นายกรัฐมนตรีลาออกไหม
ครับ กรณีที่นายกรัฐมนตรีลาออกเนี่ยก็คือ มันมักจะเกิดเรื่องที่ มีปัญหาโดยตรงกับฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นตัวนายก ตัวรัฐมนตรีแต่ละคนนะครับหรือการบริหารโดยภาพรวมแต่
ครับ
ตามหลักการแล้วเนี่ยคือสภายังไม่มีปัญหา
อืม
แต่ประชาชนไม่เอาแล้วจริงๆนะครับ
อืม
คือสัมผัสได้เลยเนี่ย เมื่อเป็นกรณีนี้ไม่จำเป็นต้องยุบสภานายกสามารถลาออกได้แล้วก็ให้สภาผู้แทนราษฎรโดยหลักเนี่ยนะครับ ก็รวบรวมเสียงข้างมากกันใครรวบรวมได้ก็ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปโดยที่ยังอยู่ในอายุของสภาเดิม
อ๋อสมมุติว่านายกรัฐมนตรีลาออกสภายังอยู่
ยังอยู่ครับ
อ๋อ
สภาในผู้แทนราษฎรเลือกประชาชนเลือกมาถ้านายกเพียงแต่ลาออกเนี่ยสภายังอยู่
ครับ อา
ก็รวบรวมคะแนนเสียงกัน
อะฮะ
เลือกนายกกันใหม่นายกก็ พอได้คะแนนเสียงข้างมากแล้วก็มาตั้งรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรี
อืม
แล้วก็ยังมีการตรวจสอบถ่วงดุลกันเหมือนเดิมการตั้งกระทู้ถามการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
นี่คือระบบรัฐสภาครับ
นะครับซึ่งบ้านเราอาจจะเห็นทั้งสองรูปแบบนั่นแหละ
เห็นทั้งสองรูปแบบครับ
ทั้งสองรูปแบบนะฮะซึ่งหลายๆคนที่มีความสงสัยในเรื่องนี้ก็ไม่ต้องกังวล
ครับ
เพราะจริงๆแล้วมันเป็นกลไก
เป็นกลไกปกติใช่ใช่ครับ
ปกติเลย บางคนบอกยุบสภาแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพียงแต่ถ้าเราเข้าใจว่า ระบบมันเป็นแบบนี้นะครับในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราไม่ได้เชื่อสุดโต่งว่าใครจะเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวทั้งหมด
ครับ ครับ
แต่เราเชื่อมั่นในการถ่วงดุล
อืม
ไม่ให้ฝ่ายใดมีอำนาจมากเกินไป
ครับ
อันนี้คือหัวใจจริงๆ
นะ
ครับ
นี่คือหัวใจจริงๆ
ครับ
ขอแตะไปเรื่องของ หน้าที่ของสสหน่อยฮะพอดีเราพูดถึงเรื่องสภากันเนาะ
ครับ ครับครับ
หลายๆคนก็อาจจะเคยเจอสสในพื้นที่เข้าไปทำงานกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสสเนี่ยมีหน้าที่อะไรครับ
สสเนี่ยนะครับ หนึ่งเราต้องเข้าใจสสเนี่ยมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
เราตัดตรงคำสุดท้ายคือเป็นผู้แทนราษฎร
อืม
ซึ่งมาเป็นสมาชิกของสภา
ครับ
เรามีสภาผู้แทนแล้วเอาผู้แทนราษฎรมาเป็นสมาชิกแค่นั้นเอง
อ
นะครับเพราะฉะนั้น
ืม
หน้าที่หลักคือการเป็นผู้แทนราษฎร
ครับ
แต่ถามว่าเป็นเรื่องไหนบ้างนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของเงินเนี่ยแหละเป็นหลัก
อืม
ว่าสมมตินะครับว่าเป็นระบอบการปกครองอื่น พอมีเงินมาเนี่ยเงินถูกเอาไปใช้ทำอะไร
อืม
มันก็มีปัญหาว่าเขาเรียกว่า no tax no representative ถ้าไม่มีผู้แทนฉันไม่จ่ายภาษีแล้วนะ
อืม
มันก็คือการเอาผู้แทนราษฎรเนี่ย มา คุยกันเรื่องเงิน
ครับ
แต่ละคนก็เลือกผู้แทนของตัวเองมาแล้วเงินล่ำซำที่เก็บมาจากภาษีทั้งหมดเนี่ย
อา
จะเอาไปใช้ตรงไหนผู้แทนราษฎรเป็นคนตัดสิน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเมื่อรวมเสียงข้างมากได้เมื่อตั้งนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีได้เนี่ย มันก็จะต้องออกพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
คือเวลาเข้าสภากันเรียบร้อยปุ๊บสิ่งแรกต้องทำคือต้องออกพรบงบประมาณก่อน
ครับ ออกงบประมาณ ใช่
อาๆๆๆ
แล้วผู้แทนราษฎรแต่ละคนจะบอกว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคิดกันผ่านการหาเสียงเป็นสัญญาประชาคมมาเนี่ย ควรจะ นำไปใช้จ่ายตามนั้นไหม
อา
ซึ่งอันนี้คือกฎหมายสำคัญถ้าพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ผ่านสภา
ครับ
นายกต้องลาออก
อ๋อ
เป็นธรรมเนียมเพราะถือว่าสภาไม่ไว้วางใจเพราะนี่คือเรื่องสำคัญ เพราะงั้นทุกปีเป็นวาระเรื่องสำคัญก็คือวาระเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ
อืม เออๆ
การพิจารณางบประมาณอันนั้นเรื่องที่ 1นะครับเรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องของการออกกฎหมาย
เออ ครับ
ในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม
นะครับว่าประชาชนมีปัญหาตรงไหนกฎหมายตรงไหนที่ล้าหลังเป็นอุปสรรค หรือเรื่องไหนที่กฎหมายยังตามไม่ทัน
อืม
เรื่องไหนที่เกิดขึ้นใหม่จะต้องมีกฎหมายเข้าไปสนับสนุนหรือควบคุม
ครับ
นะครับเรื่องที่3ก็เป็นบทบาทของเขาเรียกว่าเป็นกรรมาธิการนะครับ
อืม
ในระบบรัฐสภาเนี่ยเขาจะมีระบบกรรมาธิการควบคู่กันไป หมายความว่าสสทุกคนเนี่ยจะเป็นกรรมาธิการแล้วแต่ว่าจะอยู่ในชุดไหนนะครับกรรมาธิการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนกรรมาธิการพลังงานกรรมาธิการคมนาคมตรงนี้ก็คือนำบทบาทของความเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย
ครับ
เข้าไปขับเคลื่อนนะครับประชาชนมีปัญหาเรื่องนี้ กับหน่วยงานราชการกรรมาธิการแก้ไขปัญหาได้หรือกรรมาธิการมีความคิดริเริ่ม
อืมอืม อืม
ว่าอยากจะปรับสมมติอยากจะปรับโครงสร้างพลังงาน
ครับ
ก็เชิญกระทรวงพลังงานเชิญปตท.เชิญ ผู้แทนปั๊มน้ำมันมาพูดคุยหารือ แล้วออกเป็นรายงาน
อืม
ให้สภาพิจารณาได้
อือฮึ
หรือนะครับก็ยังมีการตั้งกระทู้ถาม พูดคุยกันถึงเรื่องปัญหาประชาชนที่อยากจะให้หน่วยงานราชการแก้ไข แล้วกระทู้ถามเนี่ยก็จะไปออกเป็นพระราชกิจจานุเบกษา
อืม
ส่งให้ กับหน่วยงาน
ครับ
ไปดำเนินการว่าผู้แทนราษฎรที่ในฐานะที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเนี่ยเขามีข้อสังเกตในความเดือดร้อนของประชาชน อันนี้คือภาพรวม
ครับ
ของหน้าที่สสครับ
แล้วเวลาสสลงพื้นที่อะครับตรงนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของตรงไหน
ผมเข้าใจว่าผมคิดว่านะการลงพื้นที่เป็นสาระสำคัญนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้แทนปวงชน
ครับ ครับ อืม
คำว่าปวงชนนี่คือทั้งประเทศ
ครับ
นะครับสสคนหนึ่งไม่ได้เป็นผู้แทนเฉพาะเขตเลือกตั้งตัวเอง
อืมๆ
การลงพื้นที่ไปเนี่ยมันทำให้เราได้สัมผัส กับชีวิตจริง
อืม
นะครับเราจะนั่งอ่านข่าว เราจะนั่งดูสื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับกับการลงไปสัมผัสชีวิตวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะประมวลมาว่าเราจะมาตั้งกระทู้ถาม
อืม
เราจะเอาเรื่องเข้าไปแก้ไขปัญหาในกรรมาธิการนะครับหรือว่าเราควรจะเอาเรื่องความเดือดร้อนเนี่ย มาแก้ไขกฎหมายมาเสนอกฎหมายไหม
ครับ
เพราะงั้นผมว่ามันเป็น part สองส่วนมันเป็น part ของการรับเรื่องความเดือดร้อนและนำมาสู่การ ทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎร
อ๋อเหมือนเราลงพื้นที่เราก็จะได้เจอประชาชน
ของจริง
เขาก็จะมีปัญหามาปรึกษาเราอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็
ใช่ ถูกครับถูกต้องครับ
ไปเข้ากรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง
ใช่
เพื่อจะไปแก้จะเป็นเรื่องกฎหมายหรือว่าจะไป คุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาให้เขา
ได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมด
อ๋อเพราะว่าประชาชนจะเห็นแต่ว่าเฮ้ยฉันเจอสส
ใช่ครับ ครับ
แต่บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาหายหน้าหายตาไป
อ่า
อ่ะเขาไปทำอะไร
อ่าอ่า
สุดท้ายเขามีงานนะ
ต้องมีงานมีงานต้องทำมีงานต้องทำ
เขามีงาน เท่าที่ฟังเมื่อกี้นี่คือแบบหลายส่วนนะ
แต่พื้นที่ก็ต้องลงมันควรจะทำงานควบคู่กันไป
เออ มีทั้งพื้นที่ทั้งสภาทั้งกรรมาธิการโอ้โหหลายส่วนเหมือนกัน
ใช่ ครับ ถามว่าถ้าเราไม่ลงพื้นที่หนึ่งเราดูข่าวจากสื่อมวลชนนะครับ
ครับ
บางทีมันก็ไม่ได้เห็นว่า จริงๆแล้วประชาชนเขาพูดเขาคิดเห็นยังไงโดยตรง
อืมอืม
หรือเราจะรับ ฟังจากส่วนราชการเพียงอย่างเดียว มันก็จะไม่เห็นอีกมิติหนึ่ง มันไม่รู้ว่าข่าวสารที่เราได้รับมามันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง
อืม ครับ
เราลงไปรับข่าวสารที่เป็นวัตถุดิบโดยตรงเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
เห็นด้วยตาสัมผัสด้วยมือ ความทุกข์ความเดือดร้อนเนี่ยมันชัดเจนกว่าครับ
ครับ ครับ แล้วสมมติว่าคนฟังผมเนี่ยเขาอยากจะเป็นสสเหมือนกันน่ะ
ครับ
เขาต้องมีเส้นทางในการเดินยังไงอ่ะ ต้องเรียนอะไรจบอะไรหรือยังไงต้องมาเป็นสสได้
ผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเรียนหรือจบอะไรก็ได้
ครับ
นะครับแต่ว่า อย่างแรกเลยคือเขาต้องรู้หน้าที่ก่อน
อืม
ว่าเป็นสสเนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้าง
อ่าฮะ
นะครับ แล้วอย่างที่สองเนี่ยแน่นอนว่าความผูกพันใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อื
เราไม่เจอเขาไม่รู้จักเขา
ม
หรือเราจะรอแต่กระแสของพรรคอย่างเดียวมันก็คงไม่เหมาะสมนะครับ
ครับ
รู้จักผูกพันใกล้ชิดจนได้รับความไว้วางใจคนเป็นผู้แทนต้องได้รับความไว้วางใจ
อืม
คล้ายๆเป็นมติ
ครับ
ของคนในพื้นที่นั้นว่าคุณมีความเหมาะสม
อื
นะครับ
ม
เรื่องของการทำความเข้าใจให้คนในพื้นที่รับทราบว่าผู้แทนมีหน้าที่อะไรก็สำคัญ
อืม
เขาจะได้ดูว่าเราเหมาะสมไหมเราเข้าไปแล้วเราจะแก้ไขปัญหาให้เขาได้ไหม
อืม
เรามี เขาเรียกว่า มีวิธีคิดมีทัศนคติยังไงนะครับ
จริงๆแล้วสสในพื้นที่เหมือนเป็น คนในครอบครัว
เหมือนเลยใช่ใช่ครับ
ในพื้นที่เหมือนกันเลยใช่ไหม เพราะว่าต้องไปดูแลแก้ปัญหาให้เขา
ใช่
จริงๆแล้วในทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามีปัญหาหมดนะ
มีปัญหาหมดใช่ครับ
เออแต่ว่าคนที่จะแก้ก็คือบางทีก็คือเป็นหน่วยงานภาครัฐในท้องที่บ้างอะไรบ้างแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น
ใช่ใช่ใช่
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับใช่ครับ
ในพื้นที่นั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าว่าต้องมีใจด้วยไหม
ใจต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
งานพื้นที่
มันงานมันดูเยอะนะฮะหนักนะ
งานหนักงานหนักใช่ครับงานหนักครับ
เออเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเป็นสสก็นะต้องมีใจแล้วก็ชอบที่จะช่วยเหลือผู้คนด้วย
ต้องมีใจมีใจ ใช่
นะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลดีมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของสภานะฮะเรื่องของการยุบสภาแล้วก็เรื่องของสสด้วยเพราะว่าสสก็อยู่ในสภานั่นแหละนะครับเป็นส่วนหนึ่งสำคัญเลย
ใช่ ใช่ครับ เป็นส่วนสำคัญ
นะฮะ
ครับ
ของสภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทนายบอลนะครับ ทนายณัฐนันท์ กัลยาศิริด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบพระคุณพี่ออโต้นะครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Time to know.
THE STATES TIMES PODCAST เรื่องดีฟังเพลิน